อ่ะเริ่มครับ
สวัสดีครับ ผม YOSHI HIKARU นะครับ วันนี้เรามากินชาบู เนื่องจากว่าตากล้องนะครับ เนื่องจากว่าเขาว่างครับผม <laughs> เขาว่างครับเขาเลยมาชวนผมครับผมนะ
นี่เอากูเป็นหลักใช่ป่ะ
โถตอม เนื่องจากว่า
ที่มากินกันเนี่ยนะครับ เพราะว่าไอ้ตากล้องอ่ะ มันว่าง
ครับ
แล้ว แม่งรวยไง คือ ผมเนี่ย200พวกแม่งไม่รู้เท่าไหร่หรอก
ผมพบมา800แต่จริงๆเนี่ยที่จริงอ่ะวันนี้เนี่ยผมควรที่จะไปเซ็นทรัลเวิลด์นะแต่ว่าเนื่องจากว่าฝนฟ้าอากาศไม่ค่อยเต็มใจก็เลยต้องมาเดอะมอลล์แทนนะ
วันนี้ฝนตกเหรอครับคุณโยชิ
ตอนเช้าครับ
ตกเหรอครับ
โตครับ
ตกเช้าแล้วหยุดกี่โมงครับ
หยุดประมาณ9 โมงครับ
ก็ไปไม่ได้เหรอครับเซ็นทรัลนะ
โง่กูไปไม่ทันครับเพราะว่าเนี่ยการนั่งเรือเนี่ยเป็นจิตวิญญาณของผมนะฮะถ้าเรือล่มขึ้นมาเนี่ยกู
มันยังลงเรือไม่ถูก
เฮ้ยอย่าไปบอกเขาดิ
เฮ้ยตัด
อย่าบอกอะไรกับคุณผู้ชมบ้างโยชิ
ประเด็น โยชิ
ฝากบอกว่าดูคลิปนี้อย่าโกรธนะครับฝากผมพี่กิฟต์ด้วย
พูดสิครับ
Love you
ครับผมและคุณนนท์มีอะไรจะบอกแฟนคลับไหมครับ
มึงอย่าพูดชื่อคุณนนท์เลยสัตว์
มีด้วยเหรอ มีด้วยเหรอแฟนคลับ
ฝากบอกแฟนคลับของโยชิด้วยนะครับว่าโยชิอ่ะเห็นอย่างเงี้ยเหี้ยมาก
มึงทำ channel ของกูด้วยเหรอ ทำไมพวกมึงใส่อะไรไปติดกูจังเลยวะ
อ้าวไอ้เหี้ย
รู้ไหมเนี่ยใครเลี้ยงใครเลี้ยงใครเลี้ยง
มึงเหรอ
มัน
เจ็ดเคแต่บวก200อ่ะ
เอาแต่กูออกเยอะไง
แล้วมันออกเยอะออกเยอะสุด
อ๋อโอเคครับโอเคขอโทษครับขอโทษครับคือตอนนี้คุณโยชิเนี่ยเขาเป็นคนดีนะครับเมื่อกี้ผมพูดไปผมล้อเล่น
เปลี่ยนคนละแนวเลย
โอ้ เดี๋ยวเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะมึงเนี่ย
โอ้ยเปลี่ยนจากฝ่าเท้าเป็นหลังมือเลยเพื่อนเอ้ย
โอเคก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับผมนะแล้วก็ขอกินอย่างสนุกสนานแล้วโอเคครับบ๊ายบายครับ
อ๋อ
เงิม นี่นะฮะวันนี้ผมจะมาเป็นแมวต่อยงวงนะฮะ แต่มาดูกันว่าผลงานผมเป็นไงบ้างครับ
เราไปดูแต้มเขาครับว่าได้เท่าไหร่กันเชียร์
โอเคครับ
ลายต่อไปเชิญเลยครับจอมพลัง
นะครับ เป็นเพื่อนโยชินะครับที่มาด้วยกัน แล้วผมโยชิเขาท้าผมนะครับ เขาได้แค่8,500ดูจากหุ่นก็รู้แล้วนะครับ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อ
สกอร์ใหม่ครับ
สกอร์ใหม่ด้วยนะครับ
สกอร์ใหม่ครับ
โอ้โหบันทึกเลยครับ มาอีกตาหนึ่งใครกูเหรอ
ตามมึง ดึงได้ทีหนึ่ง
วันนี้เราก็มาดูคุณเติ้ลกันนะครับเขาจะมาโชว์พละกำลัง
ขอเสียงหน่อยครับ
ขอเสียงหน่อยครับ
ครับก็อาจจะแต้มมันจะไม่เยอะเท่าไหร่ครับผมแต่ก็จะทำให้ดีที่สุดครับ
ดีที่สุดครับ Game over โอเค
ครับ แล้วก็ผู้ชนะก็เป็นผมนะครับ แล้ว ไม่มีอะไรมากนะครับ ดูสกอร์ก็บ่งบอกกันอยู่นะครับ
มงบอกครับ ไม่เป็นไรครับ แพ้ชนะไม่เท่าไหร่ รู้สึกเสียใจไหมครับคุณโยชิ รู้สึกเสียใจไหม
ไม่เสียใจว่ากูปวดท้องอยู่
ปวดท้องบอกไม่เราเพิ่งกินกันเสร็จด้วย
ครับผม
ครับผมโอเค
โอเคครับ
ไงก็จะฝากอะไรกับแฟนคลับไหมครับสองคนนี้
โยชิอ่ะเป็นเพื่อนที่ดี
อย่างนั้น
ครับผม
มันตอนนี้ยากยังไงครับเนี่ย
ฮะอ๋อไม่นับมันนะผมนับไป
ไม่เอา โอเคครับผมไว้ก่อนหน้าเจอกันใหม่ครับถ้าคุณอยากติดตามก็มาติดตามตรงข้างล่างได้ดีๆเลยนะครับผมโอเคครับผมครับบ๊ายบาย
ครับ